สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่ทางสื่อช่องไทยรัฐได้มีการนำเสนอข่าว เรื่องของขยะ ที่มีการทิ้งในลำห้วยบุง และวันนี้นั้นทางช่องไทยรัฐ ยังได้มีการนำเสนอข่าว โดยได้บอกอีกว่า ได้มียูทูบเบอร์ที่บ้านของลุงพล ได้มีการถ่ายคลิป ช่วงที่ยืนอยู่หน้าบ้าน กับลุงพล ระหว่างนั้นมีสื่อช่องหนึ่ง ได้มาจอดรถที่หน้าบ้าน คิดว่าน่าจะมาตรวจสอบ เรื่องขยะที่ห้วยบุง เพราะวันก่อนนั้น ได้เห็นขยะข้างๆของพญานาค มีคนเอามาทิ้งไว้ ซึ่งมันเป็นลำคลองสาธารณะ ทางสื่อช่องไทยรัฐได้บอกว่า ลุงพลก็คงเห็นแล้วว่ารถสื่อมา เพราะเมื่อวานก็ได้ไปร้องเรียนว่า ถูกสื่อคุกคาม เห็นว่ามีรถสื่อมาจอด ก็ได้ให้ยูทูบเบอร์ไปถามว่า มาทำไม มีอะไรหรือเปล่า ลุงพลได้พูดผ่านช่อง YouTube ว่า เขาบอกว่าลุงพลนั้นกลัวสื่อ เข้าไปเลย เข้าไปส่องว่า มาทำอะไรครับ เข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวเขาหรอก ไปดูเลยว่าเขามาถ่ายอะไร ไปถ่ายเลยไป ลุงเชื่อว่า เขาอยากไปลงข่าวต่อเนื่อง ขยะอะไรนั่นถ้าสื่อมีสมองสักนิด คงจะลงไปดูจริงๆว่า ดูซิที่เขาเห็นนั้นมันใช่ขยะหรือเปล่า มันเป็นโฟมที่เราได้มีการทำบายศรีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วลมมันพัดไป หมามันก็เลยไปกัด หมาก็อย่างว่าแหละช่วงนี้มันหน้าร้อน มันเห็นอะไรมันก็กัด กัดโน่นกัดนี่ ระวังหมาบ้านะ ต้องแจ้งสื่อด้วย ระวังนะหมาบ้า เพราะช่วงนี้หมาบ้ามันเยอะ ทางผู้สื่อข่าวยังได้มีการพูดขึ้นว่า นี่ก็แรงดีไม่มีตกนะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้ฟังจากในช่อง YouTube ที่เขากำลังถ่ายทอดสด ตามติดชีวิตของลุงพลอยู่ และประโยคเด็ดที่ทางผู้สื่อข่าวได้มีการพูดขึ้น ถือได้ว่าใครได้ฟังก็เล่นเอาถูกอกถูกใจกันเลย โดยที่ผู้สื่อข่าวได้บอกว่า เอ๊ะ ผมก็ได้เปิดพจนานุกรมอยู่นะ ขยะนี่นะ ที่หมายถึงสิ่งที่ทิ้งไปเพราะไม่ใช้แล้ว เศษสิ่งของที่ไม่ต้องการ และก็พวกมูลฝอยต่างๆลุงพลบอกว่ามันไม่ใช่ขยะ มันเป็นบายศรี เป็นรูปโฟมบายศรี ที่มันปลิวไป แล้วหมามันก็มากัด ก็อยากรู้ว่าไม่มีใครเอาไปเก็บหรือ และถ้าถูกกัดแล้วนำไปทิ้งแบบนั้น มันใช่ขยะไหมล่ะ เอ๊ะ หรือว่าเราเป็นสื่อที่ไม่มีสมองอย่างที่ลุงพลบอก ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใคร ก็โดยตามหลักการทั่วไป คุณก็ไปบอกว่ามันไม่ใช่นะ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็อธิบายว่ากันไป แต่เราก็ต้องขอถามว่าบายศรีกับโฟมนั้นมันมาจากไหน ถ้าลุงพลบอกว่า มันเป็นบายศรี ที่เราทำกันแล้วมันปลิวไป มันไม่ใช่ขยะหรอ ลุงพลก็ต้องรับผิดชอบ หรือให้หมามันรับผิดชอบใช่ไหม เพราะหมามันไปกัด แล้วใครเป็นเจ้าของหมา ต้นทางมันมาจากไหน แล้วเอาจริงๆถ้าหมามันเก็บเองไม่ได้ เราก็ช่วยกันเนาะ และล่าสุดนั้นก็มีคนเก็บไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องพื้นที่ที่เป็นประเด็นกันตรงลานพญานาคต่างๆ ที่ได้มีการตรวจสอบกันอยู่ ทางสื่อไทยรัฐได้มีการไปสอบถาม ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร ที่ได้มีการเปิดเผย กับทีมข่าวเกี่ยวกับเรื่องการไปต่อเติมศาลาพระพุทธชินราช และนำพระพรหมมาตั้งประดิษฐาน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ลานพญานาค ที่เจ้าหน้าที่เอาป้ายใหญ่ๆมาปักเอาไว้ ห้ามให้ใช้พื้นที่อีกเพราะเป็นพื้นที่ทางคดี ที่มีคนมาบุกรุก มาก่อสร้างตัดไม้ เจ้าหน้าที่บอกว่า จะต้องไปตรวจสอบดูว่าการก่อสร้างด้วยการขุดเจาะ หรือลงเสาต่างๆในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งป่าไม้ได้มีการตรวจยึดไว้แล้ว ห้ามก่อสร้างเพิ่มเติมเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆ เอาวัตถุเข้ามาในพื้นที่ จะมีการขออนุญาตแล้วหรือยัง เพราะว่าจะทำอะไร ต้องขออนุญาต ซึ่งพระพรหมตรงนี้ ไม่รู้ว่าใครเอาเข้ามาไว้ในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่คือพื้นที่ตรวจยึด เพราะในวันที่ลงพื้นที่ ไม่เห็นว่ามีพระพรหมตั้งอยู่ ส่วนพระพุทธชินราช อยู่ในระหว่างการรอหนังสืออนุมัติ จากผู้ว่าให้เคลื่อนย้ายไปถวายที่วัดกกอก
เขาบอกว่าผมกลัวสื่อไหมเขาก็ไม่ต้องกลัวไปส่องเขาเลย
อืมงั้นอยู่ดอก
เข้าไปเลยไปส่องมาทำอะไรครับ เข้าไปเลยไม่ต้องไปกลัวเขาหรอกเขาไม่กล้าแจ้งจับหรอกนะไปดูเลยว่าเขามาถ่ายอะไรนะเดี๋ยวไปถ่ายเลยไปถ่ายเลยนะไป มึงเชื่อว่าเขาอยากจะลงไปดูข่าวต่อเนื่องนั่นแหละ
มาอีกแล้วนะครับ
ไม่ใช่มาทัน
ตามรอยขยะครับ
ขยะอะไรนั่นแหละ
ตามรอยขยะ
ถ้าสื่อมีสมองสักนิด นะ ควรจะลงไปดูจริงๆว่า
ยังหมดแล้ว
ควรจะลงไปดูให้สิ่งที่เขาเห็นน่ะมันใช่ขยะหรือเปล่า มันเป็นโฟม
มันเป็นโฟม
มันเป็นโฟมที่เราทำบายศรีตอนนั้นน่ะใช่ป่ะ
แล้วลมมันพัด
แล้วลมมันลบพัดลมลงไปนั่นน่ะแล้วหมามันไปกัดหมาก็ยังว่าอะไรช่วงนี้มันหน้าร้อนเห็นอะไรมันก็กัดนู่นกัดนี่ไประวังนะหมานะ
ร้อนนะครับ
ก็คือว่าถือฝนน้ำ
ต้องแจ้งสื่อด้วยเพราะเวลาสื่อมาให้ระวังให้หมาบ้าด้วยนะเพราะช่วงนี้หน้าร้อนหมาบ้ามันเยอะ
ซึ่งหลังจากที่ทางช่องไทยรัฐได้มีการนำเสนอข่าวนี้ออกไปนั้น ทางโซเชียล ก็มาถล่มกันเลยค่ะ บ้างก็บอกว่า ลุงปากดีจริงๆพรสวรรค์ล้วนๆคนละคนกันเลยที่รู้จัก ก้มหัวตลอด มาตอนนี้ยึดอกปากดี ถ้าเมื่อก่อนปากดีแบบนี้คงไม่มีฝาบ้านน่าจะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แต่แรกๆนะ หนึ่งในหมาพวกนั้นนักข่าวต้องระวังไม่รู้เมื่อไหร่อาการบ้าจะขึ้น จำคราวก่อนได้ไหม นี่ดีมีหมาทางอื่นมาคุกคีด้วย เลยผ่อนคลายลง โฟมไม่ใช่ขยะโอ้ย ลองเอาให้ลูกๆกินสิไม่ใช่ขยะนะลูกโฟม จบอะไรนอ ถ้าของเหลือใช้แล้วไม่เก็บล่ะ แล้วไปกองไว้ในห้วยอีกต่างหาก สกปรกอย่างนี้จะโทษใครดี โทษหมามันซะเลยหมามันผิด ตอนนี้ไทยรัฐก็ขยี้แล้วนะ ตัวเองเป็นใครคิดจะเล่นกับสื่อใหญ่ คิดผิดแล้วนะ ที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะสื่อที่มีฝาบ้านได้ก็เพราะสื่อ อย่างว่าเขาอีก ก็เป็นคนที่ไม่เคยสำนึก ซ่าตลอด เขาว่าลุงเป็นคนอารมณ์แรง ผมไม่เป็นมวยแต่อยากต่อยกับลุงตัวต่อตัวได้ไหมครับ โฟมมันคือขยะที่อันตรายที่สุด ย่อยสลายยากที่สุดนะ สร้างมลภาวะ ทำลายธรรมชาติที่สุดนะ ใครแน่ที่ไม่มีสมอง โฟมไม่เรียกขยะแล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ ลุงบอกสื่อโง่แล้วลุงฉลาดมากใช่เปล่า ไม่เรียกว่าขยะแล้วจะเรียกว่าอะไรครับลุง แต่ลุงเรียกว่าโฟม มันไม่ใช่ขยะแต่มันเป็นโฟม ฮ่าฮ่าฮ่าก็ถูกของลุง มาต่อกันที่ทางด้านของทนายของลุงพลนะคะ ทนายสมเกียรติก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก นายสมเกียรติโรจนะวรกมล โดยทนายสมเกียรติได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กว่า ผิดคำพูดอิคคิวซะที่ไหน สุดท้ายนิกกี้หมาน้อย ก็ตกเป็นจำเลยในคดีอีกคนจนได้ จำเลยสังคม ผมขออาสาเป็นทนายให้นิกกี้ เพื่อต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรม กับพวกหมาหมู่ ค่าทนาย ให้นิกกี้มายิ้มให้ผมทีหนึ่งก็พอ ปลอเมืองไทยมีคุกขังหมาไหม อ๋อ นิกกี้เองอย่าเผลอไปกัดนักข่าวนะ อิคคิวกลัวคดีใหญ่